แมลงโปรตีน บี เอส เอฟ คือแมลงที่มีประโยชน์ เริ่มเป็นที่รู้จักและแพร่หลาย เกษตรกรมีการตื่นตัว เราสามารถใช้ บี เอส เอฟ เนี่ยไปลดต้นทุนค่าอาหารสัตว์ได้ ก็จะเป็นกำไรที่เพิ่มขึ้นของเกษตรกร และข้อดีของเขาก็คือเขาสามารถกำจัดขยะอินทรีย์ได้อย่างดีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราสามารถเอาตัวแมลงโปรตีน บี เอส เอฟ เนี่ยไปใช้ทดแทนอาหารสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านปศุสัตว์ ประมง มูลของเขาเนี่ยที่เขาย่อยขยะอินทรีย์แล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาเป็นปุ๋ยของพืชได้ ในช่วงนี้นะครับที่ใช้เนี่ยตอนนี้ที่ทดลองอยู่นี่คือใช้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถลดต้นทุนค่าอาหารสัตว์ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตเราสามารถที่จะทดแทนลดต้นทุนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราผลิตแมลงโปรตีน บี เอส เอฟ เนี่ยให้เพียงพอ ตัว บี เอส เอฟ เนี่ยเพาะเลี้ยงไม่ยาก เพราะในธรรมชาติมีอยู่แล้ว เราสามารถล่อ บี เอส เอฟ ในธรรมชาติให้เขามาไข่ในถังน้ำหมักได้ เราก็สามารถเอาตัวนี้มาเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ บี เอส เอฟ เนี่ยแตกต่างกับแมลงวันบ้านคือตัวเขาจะตัวใหญ่ จะตัวลักษณะเป็นปล้องๆ เราสามารถเอาไปทดแทนโปรตีนอาหารสัตว์อย่างเช่นปลาป่นได้ เพราะว่าโปรตีนของเขาสูง ในระยะที่เป็นตัวหนอนขาวก็มีโปรตีนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ การที่เราจะเลี้ยง บี เอส เอฟ เนี่ยเราก็สามารถเอาตัว บี เอส เอฟ ที่อยู่ในถังน้ำหมักเนี่ยคัดเข้ามาแล้วก็ให้เขามาเข้าสู่ระยะดักแด้ เมื่อเข้าสู่ระยะดักแด้เปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีน้ำตาล จากนั้นเราก็เอาตัวที่เป็นดักแด้ตัวนี้เข้าสู่กรงผสมพันธุ์หรือว่าโรงบิน สิ่งที่จะกระตุ้นในการผสมพันธุ์ของเขาเนี่ยก็คือแสงแดด จากนั้นแล้วเราก็มีอาหารล่อ อาหารล่อคืออาหารที่มีกลิ่นแรง เป็นผักผลไม้ขยะอินทรีย์ภายในครัวเรือน เอามาเป็นกลิ่นล่อในการที่เขาจะมาวางไข่ เราจะใช้ไม้เพื่อให้เขาเนี่ยไข่ จากนั้นเราก็นำไข่ที่เราได้เนี่ยขูดเก็บไข่ เอาไข่เนี่ยไปบ่ม จากนั้นเราก็เอาไข่เนี่ยไปอนุบาล ให้ได้หนอนอนุบาลเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน เมื่อได้หนอนครบระยะ ห้า วันแล้วเนี่ยเราก็ย้ายเข้าไปเลี้ยงเป็นหนอนโต ซึ่งจะใช้ระยะเวลา สิบสี่ถึงสิบแปด วัน เราก็สามารถนำมาใช้เป็นอาหารของสัตว์บกสัตว์น้ำได้ หลังจากที่เราเลี้ยงได้ตัวหนอนแล้วเนี่ยมันจะมีสิ่งที่ผลพลอยได้อย่างอื่นก็คืออย่างเช่นปุ๋ยของตัวหนอน บี เอส เอฟ ตัวนี้นะครับเราก็สามารถเอาไปเป็นปุ๋ยของพืชผักของต้นไม้ได้ ตัวปลอกของเขาปลอกดักแด้เราก็สามารถเอาไปบดทำปุ๋ยได้เช่นเดียวกัน
การเพาะเลี้ยงนะคะหนอน บี เอส เอฟ นะคะซึ่งเราสามารถนำมูลนะคะของตัวหนอนแมลงวันโปรตีนเนี่ยนำมาใช้ประโยชน์นะคะในเรื่องของการปลูกผักพืชสวนครัวนะคะเราสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการลดการใช้สารเคมีนะคะรวมถึงตัวผักที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยค่ะมันก็จะมีความปลอดสารผู้บริโภคนะคะก็จะได้ผลผลิตทางการเกษตรนะคะที่มันมีความปลอดภัย
การใช้หนอนแมลงโปรตีนนะคะในการเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะเราพบว่าก็สามารถช่วยลดต้นทุนค่าอาหารได้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตเชื่อว่าเราสามารถใช้หนอนทดแทนอาหารได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะถ้าหากว่าเราสามารถที่จะผลิตหนอนได้ในปริมาณมากและเพียงพอค่ะ
สำหรับสัตว์ปีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไก่เนื้อ ไก่ไข่ เป็ด หรือนกกระทานะคะ เกษตรกรสามารถใช้ประโยชน์จากแมลงโปรตีนได้ โดยการนำมาใช้เป็นแหล่งอาหาร ซึ่งจะทำให้เป็นการลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรได้เป็นอย่างดีค่ะ แมลงโปรตีน แหล่งอาหารชั้นดี มีประโยชน์
สำหรับกบแมลงโปรตีนถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการที่จะให้เกษตรกรสามารถนำแมลงโปรตีนมาทดแทนอาหารในการเลี้ยงกบได้สำหรับการผลิตแมลงโปรตีนนั้นสามารถที่ทำเองได้ภายในครอบครัวใช้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบ วันก็สามารถที่จะผลิตแมลงโปรตีนเพื่อเอามาลดต้นทุนในการใช้เลี้ยงกบได้ แมลงโปรตีนแหล่งอาหารชั้นดีช่วยลดต้นทุนให้กับเกษตรกร
ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะคะของแมลงโปรตีน บี เอส เอฟ ก็คือสามารถนำมาใช้ในวงการสัตว์เลี้ยงได้ค่ะ ก็นำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ในส่วนของขนมสุนัขนะคะ ภายใต้ชื่อแบรนด์ บี เอส เอฟ Snack Dog ค่ะ แมลงโปรตีน บี เอส เอฟ แหล่งอาหารทางเลือกใหม่สำหรับสัตว์เลี้ยงของคุณ
ตัว บี เอส เอฟ เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์ที่มีคุณค่ามหาศาลถ้าเราเอาเขามาใช้ให้เกิดประโยชน์